สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนวัดประชาบำรุงค่ะ วันนี้นะคะ มาเรียนรู้กับคุณครูอิก นางสาวกมลชนกสุวรรณจักรเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยหินดินทรายค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราไปฟังนิทานสนุกสนุกกันเลยค่ะ นิทานแสนสนุกเรื่อง ตุ๊กติ๊กตุ๊บป่องเล่นของเล่นในสวน
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องมองซ้ายมองขวา อยู่บ้านปู่ย่าหลายวันก็เบื่อเหมือนกันพี่น้องสบตา คล้องแขนกอดเอวกอดคอ ประแจ๋ประจ๋อพ่อครับพ่อขา เราออกไปเที่ยวกันไหม ในสวนก็ได้นะ สนุกกว่า พ่อยิ้มลูบหัวลูกรัก หันหน้าพยักอ่างั้นตามมา ไปดูของเล่นของพ่อ ลูกอ้าปากหวอยักคิ้วหลิ่วตา เดินตามพ่อไปต้อยต้อย สงสัยไม่น้อยเอ๊ะ อะไรวะ ถึงสวนพ่อยืนผายมือ ทุกอย่างนี้คือของเล่นลานตา ต้นไม้เล่มป่ายเล่มปีน หินทรายพื้นดินใบไม้ใบหญ้า ทุกอย่างเล่นได้ทั้งนั้น เล่นได้ทั้งวันในสวนปู่ย่า ตุ๊บปองเอาไม้ขีดดิน เป็นรูปเครื่องบินบินบนท้องฟ้า ตุ๊กติ๊กเก็บดอกเก็บใบ หลากสีมาได้เล่นขายของจ้า พ่อนั่งขุดหลุมใหญ่ๆ เตรียมปลูกต้นไม้ให้ปู่ให้ย่า ดินกองปากหลุมเยอะเชียว ชื้นชื้นเหนียวเหนียวเข้าท่าเข้าท่า ตุ๊กติ๊กตักน้ำมาใส่ ตุ๊บปองหัวไวโป๊ะเชะเตะท่า นวดนวดจนดินเหนียวเนียน ปั้นปั้นเขียนเขียนวาดวาดทาทา พี่น้องขบคิดขบคิด ตืดตืดติดติดคิดออกแล้วจ้า กันกันเป็นคันดินยาว คดเคี้ยวโค้งเว้ายาวไปข้างหน้า ตักน้ำกันคนละถัง ตัวเอียงเสียงดังหิ้วมาหิ้วมา เทน้ำใสๆไหลล่อง ทำเป็นลำคลองให้น้ำไหลมา เทปั๊บน้ำไหลปราดปรูด ลงบ่อพ่อขุดหายวับกับตา ช่วยกันเอาไม้มาปักให้ชิดมากๆ ปักซ้ายปักขวา น้ำไหลรี่ไปปะทะ เจอไม้กะดะจะไหลช้าช้า น้ำเซาะเลาะไหลตามร่อง ไหลเซาะตามช่องไหลได้ช้าช้า ใบไม้กับกาบมะพร้าว พ่อร้องว้าวว้าวตามมาตามมา พ่อต่อเป็นเรือลอยล่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องล่องซ้ายลอยขวา ต้นกล้วยหยวกกล้วยขาวขาว พ่อร้องว้าวว้าวตามมาตามมา พ่อต่อเป็นเรือลอยล่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องล่องซ้ายลอยขวา ทุกคนสนุกสนานร้องเพลงลั่นบ้านเรือลอยนาวา เรือน้อยลอยลอยล่องล่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องล่องลอยนาวา คลื่นน้อยกระทบเบาๆ อูว้าวอูว้าวเรือเอียงไปมา พ่อลูกหัวเราะเอิกอาร์กแม้สนุกมากรักจ้ารักจ้า
เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้ว สนุกไหมคะ เรามาเรียนรู้ ดินหินทราย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาเรียนรู้ลักษณะของดินนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ลักษณะของดินเป็นยังไง ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ลักษณะของดินนะคะ จะมีสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีดำนะคะ เนื้อจะละเอียดนะคะ ดินจะอุ่มน้ำได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้มากๆเลยค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถจับดินที่บ้านของเด็กๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะของหิน ไหนใครบอกลักษณะของหินคุณครูได้บ้างคะ หินมีลักษณะอย่างไร หินนะคะ มีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆนะคะ มีสีและมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆสามารถเอามือนะคะไปจับก้อนหิน ที่บ้านของเด็กๆ สัมผัสก้อนหินดูว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกไหมคะ ต่อมานะคะ ลักษณะของทราย เด็กๆเคยสัมผัสทรายไหมคะ ไหนใครเคยเอามือไปจับทรายบ้าง สัมผัสทรายบ้างคะ ทรายนะคะ จะมีลักษณะสีอ่อน สีเนื้อ หรือสีขาวนะคะ มีลักษณะเป็นเม็ด ที่หยาบกว่าดิน และไม่อุ่มน้ำนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืชค่ะ หรือว่าปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆคะ หากบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ มีหิน ดิน ทรายนะคะ เด็กๆลองเก็บเอามาดูนะคะ สัมผัสดูว่า ดินมีลักษณะอย่างไร หินมีลักษณะอย่างไร ทรายมีลักษณะอย่างไร สามารถตอบคุณครูได้นะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของดินหินทรายกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ดินมีประโยชน์อะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ดินนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้ ปลูกพืชต่างๆนะคะ ดินสามารถ อุ้มน้ำนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกผักต่างๆ ที่เราสามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของหินดินทรายนะคะ ยังสามารถใช้ในการก่อสร้างได้ด้วยนะคะ เช่นก่อสร้างบ้าน ก่อสร้างอาคาร และตึกนะคะ และสามารถนำไปทำเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา เป็นภาชนะของใช้ต่างๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นโอ่ง หม้อ แจกัน ภาชนะเหล่านี้ก็ทำมาจากดินเหมือนกันนะคะ เด็กๆเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหินดินทรายมีประโยชน์อย่างไร เรามาเรียนรู้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ มีสัตว์แมลงอะไรบ้างที่อยู่ในดิน ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมี สัตว์และแมลงต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ อย่างเช่น หอย มด ไส้เดือน กิ้งกือ แมงมุม ที่อาศัยอยู่ในดินนะคะ มีสิ่งชีวิตที่อยู่ในดิน และยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินด้วยนะคะ อย่างเช่น ซากพืชและซากสัตว์นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ แต่สามารถปนเปื้อนและอยู่ในดินนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆ เด็กๆจะเห็นนะคะ การดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัว เด็กๆรู้ไหมคะ ธรรมชาติอยู่ตรงไหน ธรรมชาติก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ อย่างเช่นแม่น้ำ ลำธาร ต้นไม้ ดอกไม้ต่างๆนะคะ นี่คือธรรมชาตินะคะ เราจะดูแลรักษาธรรมชาติอย่างไรคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะเราจะรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานๆ อย่างเช่น เราจะไม่ทิ้งขยะนะคะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด เราจะไม่ตัดต้นไม้ จะไม่เด็ดดอกไม้ นี่คือการรักษาธรรมชาติรอบๆตัวของเรา เด็กๆทุกคนสามารถรักษาธรรมชาติรอบตัวเองได้ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับดินหินทรายกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ